นำคณะม่เมื <c oughs> นนา้าเราไป,ป่านอนแตเอเมื่อไหรเปลี่ยนไว้ซิ่งไหนคาะทางรนตัตันกูเชื่อกูลองลองอามาดจะเป็นการตื้ค่ะอามาจะเป็นการกูเชื่อกูอออล,อลองลอง่อะอาข่าว้นานกวนเลยหน่อวันเมื่อไหร่พน้องเขา